ผมผ่านมาว่าจะไปไปไปนาครับผมทางลัดไปนา ก็ผ่านมาเจอสวนท่านนายพลครับ ท่านนายพลก็ทำเกษตรแบบผสมผสานครับผมผมขออนุญาต ดู นิดหน่อยนะครับท่านนายพลก็ ขุดสระเลี้ยงปลาครับมีนาติดห้วย มีน้ำไหลตลอดเลยครับน้ำ ตอนแรกนึกว่าโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ครับ เป็นเสียงน้ำไหล น้ำไหลลงสระครับผม ท่านนายพลก็ ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งครับอยู่แบบพอเพียงครับผม นี่ครับ น้ำไหลครับแล้วก็เลี้ยงปลา หลายอย่างครับปลาพวกปลากินพืชปลาธรรมชาติก็มีครับ ครับ ท่านนายพลก็มีขุดสระตรงหัวใจครับผมมีสระด้วย สระโครงการสองพันห้าสระมีสองบ่อด้วยครับ ครับผม ก็ พอแล้งมาก็จะแห้งแล้งครับผมเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยครับเดี๋ยว ดูท่านนายพลเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ด้วย เขียนบอกว่าหมามันเคยกัด เป็ดท่านนายพลตายครับผม เดี๋ยวดูสักนิดหนึ่งครับเดินสักดัง รอบสระครับผม ท่านนายพลก็มีถังโอ้นี่นี่ทำอย่างดีเลยครับแต่ยังไม่เลี้ยงปลาเลยครับเนี่ยโอ้ เอาแบบนี้เลยครับถังสองร้อยลิตรครับ มาดูครับท่านนายพล มีหมาด้วยครับเลี้ยงหมาเฝ้าสวนอยู่ครับอ้นถัง ถังอย่างใหญ่เลยครับโอ้ ใหญ่กว่าผมอีกอย่างดีเลย น้ำเยอะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับผม อยู่ท่ามกลางทุ่งนาโล่งครับทุ่งนาติดกัน นี่ครับผมกระท่อมท่านนายพล ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับไหนๆก็มาแล้วครับก็จะมาดูครับดู เถียงดูกระท่อมท่านนายพลครับว่าท่านนายพลทำอะไรบ้าง ท่านนายพลก็มีหมาครับไว้เฝ้าสวนครับ จากที่หมา โดนยา แล้วก็โดน ครับผม ท่านนายพลก็มีทำแบบ ทำง่ายๆครับผม ครับแล้วก็ ดูบวบดูอะไรครับโอ้นี่ ดูครับ โอ้ ครับไปมามาหาท่านนายพลครับ ท่านนายพลพอกาพริกไว้ปลูกครับผม ดูครับครัวครัวท่านนายพล ก็อยู่แบบง่ายๆครับ ลูกทุ่งดีมากครับผม มีกาน้ำครับเนี่ยกาน้ำหนึ่งใบ กับกองฟืนที่วางอยู่เรียงราย นี่ครับผม ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์ครับแล้วก็มีน้ำ น้ำโอ่งน้อยๆครับ ดูครับพริกสวยมากเลยมะเขือเทศก็สวยครับ ตรงนี้ โอ้สวนใหญ่ ที่นาใหญ่กว้าง นี่ครับมีทางรถ ขนข้าวขนอะไรครับผม ไหนๆก็ ไหนๆมาแล้วก็ดูโทรศัพท์มันค้างครับผมไม่รู้เป็นไรครับ ไม่รู้ผมก็ตัดไปเลยครับผมถ่ายรูปไม่ได้เลย ก็ดู บรรยากาศครับโอ้ บรรยากาศดีมากครับทุ่งนาเรา มะพร้าวดูครับสวยมากเลยครับ มะพร้าวน่าจะสองสามปีสี่ปีแล้วมั้ง ดูครับปีไม้ครับโอ้เอาไว้ทำ ที่ตีข้าวอย่างดีเลยห้องน้ำ ห้องท่าก็ อยู่ง่ายๆครับผม หนูอะไรก็อาจจะเยอะแล้ว โอ้ เลี้ยงเป็ด นี่ห้องน้ำ อันนี้คอกเป็ดเป็ดนอน นี่คอกเป็ดครับพี่อะไรอย่างนี้หมาไม่กลัวหมาพ่อ นี่นะ ห้องเก็บของ กลัวเป็ดเยอะไข่เต็มคอกเลย กลัวเลยกลัวจะมาเข้าไปกัดเป็ดท่านนายพล ท่านนายพลก็ยังดู นี่ขี้เป็ด เก็บ ไว้ทำปุ๋ยใส่ต้นไม้ก็สวยเลย อันนี้คอกวัวคอกควาย ถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ก็ได้แค่นี้แหละครับนี่ปลูกพริกไปแล้วนี่ ไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างเลยนะท่านนะ ดูครับผักสวยมาก ต้นสนสองบาทที่เผาถ่านเผาอะไรด้วยนี่ โอ้ใช้เครื่องเผาเลยนี่ อันนี้เอาไว้ฟาง ที่เอาไว้ฟางฟางให้วัวเป็นอาหารปลา ปลาเยอะตรงนี้ไหม ครับขี้วัวขี้ควาย มีโชคดีด้วยมีนาติดห้วยด้วยเนี่ย นี่ อันนี้เผาถ่านครับ โอ้ใช้แบบนี้เลยบ่ เผาแบบนี้หายากเลยโอ้ นี่ครับเตาเผาถ่านแบบสุดยอดเลย ทำแบบนี้เลย อืม ฝังคนได้เลยนะครับฝังได้เลย ฆ่าแล้วฝังเลย นี่ถ่านตัวนี้ อันนี้เอาไว้เทเลอร์เทเลอร์ ไว้คนไม้คนอะไรมาเผาเนี่ยไม้ม่วงก็ได้ นี่ครับสุดยอดเลยนี่ ก็ถือว่าดีครับท่านทำได้ดีมากเลย ใช้แกบเผาครับผมไปเก็บ ดูครับ โอ้ลมลื่นดีครับ ครับก็เอามาฝากกันครับผมครับสวัสดีครับ